สวัสดีจ้า ย่างมาถึงโรงงานพี่น้องเบิ่งอากาศ ยองเอาได้พี่น้องยองเอา ย่างไอ้ ทางไอ้จักรยานจ้ะเนี่ย ต้องย่องเอานะคะ ย่องเอานะคะท่านผู้ชม มันเป็นน้ำแข็ง มันถือฝนแล้วมันถือมันเป็นน้ำแข็งนะพี่น้อง ย่างแห้งก็บ่ได้ มันสิมื่นตุลุยตุลาย ลงรถเมล์แล้วก็ย่างนี่จ้ะมันเป็นแบบนี้พี่น้อง ถนนเป็นแบบนี้ น้ำแข็งชัดๆเลย ย่างแห้งบ่ได้พี่น้อง นี่เป็นแบบนี้ นี่มันเป็นน้ำแข็ง มื่นได้พี่น้องมื่นได้นี่ มันก็จะเอาอันเอาหินแบบนี้มาไว้เอามาโรยนะพี่น้อง บ่ให้บ่ให้ลื่นนี่พี่น้องนี่ ย่างแห้งบ่ได้เด้มื่นเนินนี่ ก้นพังเลยเด้พี่น้อง นี่มันยายหน้ากับย่างอัน ตามห้อยจักรยาน ทางจักรยานน่ะจ้ะ ถึงโรงงานแล้ว อากาศก็จะเป็นแบบนี้แหละท่านผู้ชม ฝรั่งก็เจ้าสงสัยว่า เอ้าแม่ใหญ่ฮะแม่ใหญ่อันนี้เรา เราหา <laughs> เราหาเก็บหยัง <laughs> มาแนมข่อยเบิ่งข่อยเด้อมาแนมเบิ่งข่อยเด้อ <laughs> พี่น้อง นี่เป็นแบบ ฮอดโรงงานแล้วจ้า เป็นน้ำแข็งพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เสียงดังกรอบแกรบกรอบแกรบกรอบแกรบ ขัดไปย่างถนนลื่นๆแบบนั้น บ่ได้พี่น้องมันสิอันนั้น มันสิมื่น มันต้องหาย่างหมองมองไอ้ที่มันขาวๆแบบ <laughs> นี่ต้องย่างแบบขาวๆแบบนี้พี่น้อง เกิดไปย่างหมองจังสีติ มื่นตุลุยตุหลายเด้นี่ โอ้ยหนาวคักๆเลย รถก็หนาวคนก็หนาว นกก็หนาว แค่นี้เนาะจ้ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า